ก็สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกันสวยๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับขึ้นมาฮอดโคกกับประมาณสองโมงกว่าแล้วครับ นะครับ ผลงานรอบแรกของเรา ได้ไปเห็นระโงกบานครับกับระโงกจูมดอกนึงนี่พี่น้อง นะครับ ขึ้นมามาหันกับพ่อแล้วครับ นี่ จูมกระเทินครับ กับเห็ดจูม กับเห็ดบานพี่น้อง ไปเดี๋ยวเก็บเอาจากข้าวกันครับ ครับ คู่กันกำลังงามเลยพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกครับ ไข่เห็ดระโงกครับ เห็ดหน้าขาวครับ อืมเถาเลยพี่น้อง ถึกฝนครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆส่วนมากที่เถาหมดแล้วครับ แล้วแล้วครับ ป๊าดเพียพี่น้อง มันเถาไปเลยนะ ดอกซ้ำนี่ครับแข็งดี ปวกกินแล้วครับ อืม เห็ดระโงกเหลืองครับ มีอยู่สามสี่ดอก นี่ครับกำลังเป็นจูม ไปครับเดี๋ยวย่างรอเบิ่งอีกก่อน หาพ่ออีกครับ ระโงกเหลืองบานครับ โอ้ ระโงกจูมพี่น้อง อยู่ข้างกับ สองบานว่าหันนะครับ นี่ครับ สองจูม สองสามจูมครับ โอ้พี่อีกสามจูมครับ <laughs> สี่จูมเพีย ดูหญ้าเพกต่ำๆหน่อยครับ เดี๋ยวไม่ค่อยเห็น ไข่นี่คือห้อยคนจิ้มขึ้นมาสินะครับ เห็นบ่ เป็นห้อยคนจิ้มไข่ขึ้นมา นี่ครับ พัดหลายจูมอยู่ตัวนี้ เบิดแล้วเหรอครับ ป๊าดเดี๋ยวดอกบานยังถึงไปครับ โอ้ยมีคนเห็น มีคนเห็นตอนจูมครับ อยู่ข้างๆกันแล้วครับ นี่จะมีดอกจูมอยู่สองจูมครับ อืมเหลือแต่หัว นี่ครับบานทิ้งเบิดครับ เบิดไป ไปรอเพิ่งอีกครับ ซองจูมครับ ฝนลิ้นเหรอพี่น้อง ผ้าครึมๆฝนลิ้นครับ กำลังปล่อยๆลงเม็ดกันอยู่ครับ สองดอกครับ ปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวฝน ตกลงมาถึงเห็ดครับ เอาละครับผู้พี่น้องนะครับตอนนี้ก็ลงมาฮอดตีนเขาแล้ว ครับ กลับมาได้มาเบิ่งผลงานมื้อนี้กันครับเป็นเห็ดหยังแน่ ไป เรามาเบิ่งเห็ดเฮามื้อนี้กันครับ นะครับสำหรับเห็ดมื้อนี้ก็เป็นเห็ด ระโงกบานครับส่วนหลายก็เป็นเห็ดระโงกบานระโงกจุ่มเนี่ยพี่น้อง ก็พอได้แกงอยู่ครับ ผลงานเฮามื้อนี้ก็มาสวยๆครับ ถือว่าพอได้อยู่ครับ นี่ครับสำหรับผู้ใดอยากรู้ โคกนะครับ โคกสี่สิบสี่ทางโค้งที่อยู่พุ่นนะครับ อันนี้เป็นโคกสี่สิบสี่กันได้ว่าเขาอีกเส้นหนึ่งครับ เห็นรถจอดอยู่พูนมาพี่น้องนะครับเป็นก็มาหาเห็ดคือกัน นะครับสำหรับทางที่นี่ที่ยากแน่นะครับสำหรับผู้ใดอยากรู้ว่ามาทางใด เดี๋ยวที่ปักหมุดไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ เอาละครับเป็นในคลิปนี้เอาไว้สักนี้สักก้อนด้วยพี่น้องคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีครับ ในน้อยเดียวครับ
คนหลายบ่ทั้งเทิง
รถจอดอยู่สองคันคนหลายอยู่
ได้บ่
ในน้อยเดียวครับ
มันบ่ออก
<laughs> หายากยากอยู่ ให้น้อยเดียว
ว่ามีเห็ดสิ
หายากอยู่ครับ
โอ้เขาก็ว่าหาง่ายคักแท้
อู้ยได้เห็ดระโงก
ใช่ปะ
ได้เห็ดระโงก
ไปให้ข้างในเห็ดเป็นดอกเลย โอ้ได้ไข่เห็ดระโงก
<laughs> ได้น้อยเดียว <laughs>